อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Anews Time กับการรายงานข่าวสารที่ตรงไปตรงมาเพื่อประชาชนและหน่วยงานภาครัฐ
สวัสดีครับพบกันอีกรอบหนึ่งกับ Anews Time นะครับประจำวันจันทร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับคลิปนี้ผมจะมาติดตามโครงการที่มันยังดูตกหล่นแล้วก็ข้างค้างข้างคาอยู่นะครับเรียกว่าคาใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหลือเกินนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วรัฐบาลหรือว่ากระทรวงการคลังหรือว่ากระทรวงทบวงต่างๆนะครับที่ดูแลมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันยังไงกันแน่นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันอังคารนะครับจะมีการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็จะมีการเยี่ยมชมตรวจราชการจังหวัดตามฝั่งอันดามันนะครับก็ทางฝั่งภูเก็ตตรังอะไรทางนู้นนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมีการตรวจราชการทางฝั่งโน้นด้วยเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็เป็นที่คาดหมายแล้วก็เป็นที่จับตาเหมือนเช่นเคยนะครับว่า จะมีการพิจารณา เงินเยียวยากลุ่มตกหล่นตกค้างอะไรหรือไม่อย่างไร โดยเฉพาะอันดับแรกนะครับขออนุญาตพูด โครงการนี้ขึ้นมาก่อนก็คือ มาตรการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทอันนี้เห็นพูดมาตั้งแต่กรกฎาสิงหานู่นนะครับ จนป่านนี้ก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับชาวบ้านด่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์กันขมเลยนะครม.ครั้งล่าสุดเมื่อวันพุธที่แล้ว ก็บอกว่าไม่ได้เข้าร่วมประชุมนะครับติดราชการต้องไปตรวจราชการที่ต่างจังหวัดโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปสุดท้ายแล้วก็ชาวนาก็ต้องรอเก้อกันอีกเท่านั้นยังไม่พอนะครับมันก็ยังมีพวก ช่อง YouTube ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเนี่ยรายงานโดยอ้างแต่คำกล่าวของนายจุรินทร์เนี่ย จุรินทร์ฟันธงแล้วจุรินทร์เคาะแล้วจุรินทร์ชงแล้ว ก็นายจุรินทร์ไม่ใช่เป็นคนอนุมัติไงครับนายจุรินทร์เป็นแต่เพียงผู้ที่เขียนโครงการ จะเรียกว่าเขียนโครงการเพื่อหาเสียงตัวเองอันนี้ก็พูดไม่ผิดหรอกเพราะว่าอยู่ในนามนักการเมืองอยู่แล้ว ทีนี้การเสพข่าวของพวกเราเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลมันมีเงินจริงหรือเปล่า ผมเคยทำคลิปฟันธงไปแล้วว่ายังไงเสียตอนนี้ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่ารัฐบาลต่อให้ออกข่าวมาว่าเสถียรภาพทางการเงิน สภาพคล่องทางการเงินหรือว่าเงินในโครงคลังเนี่ยมันมีเพียงพอไม่ได้ถังแตก แต่ปัญหาของมันคือไอ้ที่มีมันมีมากขนาดไหนครับเพราะอย่าลืมว่ารัฐบาลไม่ได้เอามาเยียวยาโควิดอย่างเดียวมันต้องมีงบประมาณปีหกสี่ด้วยมันต้องมีเงินก้อนนั้นก้อนนี้เพื่อที่จะรักษาสภาพคล่องเศรษฐกิจของประเทศด้วยมันไม่ใช่ว่ามีเงินเท่านี้แล้วจะจ่าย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 มันเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นผมถึงรู้สึกไม่พอใจช่อง YouTube ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนที่รายงานเอาแต่เรื่องแจกเงินของรัฐบาลเนี่ย มันหลอกให้คนเข้าไปดูนะครับโอเคคุณรายงานผมก็ไม่ว่าแต่ ปกอย่างหนึ่งเนื้อคลิปอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายแล้วประชาชนก็ต้องรอผมเชื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันมีการออกข่าวทั้งทาง YouTube ทั้งทางแฟนเพจ Facebook และก็ทางเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับคำกล่าวของนายจุรินทร์ว่าพรุ่งนี้สามพฤศจิกายนจะมีการอนุมัติ เงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทเนี่ยนะครับผมพูดชัดๆแบบนี้เพราะ ยอดเงินตัวนี้มันยังไม่มีการดำเนินการใดๆเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนจับตา ประชุมครม.สัญจรที่ภาคใต้พรุ่งนี้เอาไว้ให้ดีนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ถูกจับตาก็คือเงินช่วยเหลือชาวนานี่แหละสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยไม่มีฟันธงให้แน่นอนเพราะมันก็ยังมีโอกาสที่จะเลื่อนอีกหากว่า รัฐบาลยังไม่สามารถที่จะไปกู้เงินหรือไปหาเงินทุนตัวนี้มานะครับจำนวนเกษตรกรที่มีที่เป็นชาวนาเนี่ยจำนวนเนี่ยผมไม่รู้หรอกกี่ล้านคน นะครับไม่มีข้อมูลตรงนี้ต้องขออภัยด้วยแต่ มันจะต้องใช้จำนวนเงินมหาศาลไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทถ้ามีสักหนึ่งล้านคนแล้วครับมันก็ต้องเฉลี่ยไปไหมบางคนก็มีหนึ่งไร่บางคนมีห้าไร่บางคนมีสามไร่บางคนมีสิบไร่อันนี้ก็คูณ หนึ่งพัน เข้าไปเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่า พรุ่งนี้ยังเป็นแต่เพียงการคาดการณ์นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเกษตรกรอย่าเพิ่งหลงเชื่อช่อง YouTube ต่างๆให้ท่านเสพข่าวอย่างมีสตินะครับส่วนมาตรการอื่นๆที่ตกหล่นอย่างเช่นเราไม่ทิ้งกัน อันนี้ผมจับตาอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังไม่มีข่าวความคืบหน้าทั้งกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จทั้งกลุ่มร้องเรียนร้องทุกข์ยังไม่มีการเปิดเผยความคืบหน้าว่าจะเยียวยาอะไรอย่างไรหรือไม่ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับมีท่านผู้ชมทางบ้านโทรศัพท์ไปที่กระทรวงการคลังได้รับคำตอบจากเจ้าที่ปลายสายว่า กลุ่มร้องเรียนร้องทุกข์เนี่ยกระทรวงการคลังเขาจะไม่จ่ายเงิน ก็คือต้องการเพียงแค่ยอดตัวเลขเฉยๆอาจจะเป็นเพราะว่าต้องการยอดสถิติเพื่อจะออกมาตรการอื่นมาภายหลังแล้วก็หวังให้คนกลุ่มนี้เนี่ยไปลงทะเบียนอย่างเช่นคนละครึ่งแบบเนี้ย โดยที่เราไม่รู้ตัวเราก็รอรอแล้วรออีกรอแล้วรออีกอ๋อสุดท้ายไอ้โครงการร้องเรียนร้องทุกข์มันอาจจะไม่จ่ายเงิน ไม่ได้ สามพัน ไม่ได้ ห้าพัน แต่ มันจะเอารายชื่อของคนกลุ่มนี้ มารอสต็อกแล้วก็ออกมาตรการใหม่ออกมา แล้วถ้าเราพลาดเราคิดว่าเราจะไปได้สิทธิ์จากไอ้กลุ่มร้องเรียนร้องทุกข์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสองล้านสองนั่นน่ะ สุดท้ายแล้วก็แห้วครับเพราะไอ้คนละครึ่งออกมาก็มาตรการมันขั้นตอนอะไรมันก็ยุ่งยากสำหรับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนบางท่านที่ไม่ถนัดกับการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือว่าไม่ถนัดในการเข้าชมโลกออนไลน์มันก็จะเป็นปัญหาทันทีไปให้คนอื่นลงทะเบียนให้เดี๋ยวก็เกิดปัญหาขึ้นมาเหมือนเหมือนเอ่อเราไม่ทิ้งกันตอนแรกอีกนะครับ ส่วนกลุ่มที่ผม สงสัยแล้วก็คาใจผมมาตลอดก็คือกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ สามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนกับวงเงิน เก้าร้อยหก ล้านบาทเนี่ยผมไม่สงผมไม่เข้าใจว่า กระทรวงการคลังเอาไปดองไว้ตรงไหน นะครับ ถ้ามีโอกาสหรืออยากจะถามกับตัวรัฐมนตรีใหม่โดยตรงนะครับนายอาคมพิทยาไพศิษฐ์เนี่ยเอากลุ่มนี้ไปดองไว้ตรงไหนท่านได้เห็นเอกสารข้อมูลของกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จแล้วหรือยัง แล้วท่านมีแนวคิดอย่างไรอยากจะรู้ว่าจะจ่ายเมื่อไหร่แจกเมื่อไหร่ นะครับมันก็เฉลี่ย สามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนกับ เก้าร้อยหก ล้านบาทที่พูดกันมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนเนี่ย มันก็เฉลี่ยคนละ สามพัน บาทแล้ววันนี้มันไปไหน คุณจะเอามาละลายในโครงการคนละครึ่งคุณก็ต้องบอกตรงๆ ไม่ใช่ทำเนียนแล้วก็ปล่อยผ่านไปแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมคาใจเพราะฉะนั้นวันนี้คลิปนี้มาแบบรัวๆเพราะผมต้องการเตือนสติท่านผู้ชมทางบ้านว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพรุ่งนี้ที่ภาคใต้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะที่สุราษฎร์ธานีนะครับก่อนที่ทางคณะรัฐมนตรีจะมีการตรวจราชการทางฝั่งจังหวัดทางชายฝั่งทะเลอันดามันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ติดตามกันให้ดี เสพข่าวอย่างมีสติอย่าโดนหลอกอย่าถูกช่องที่พาดหัวข่าวแล้วเข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรคืบหน้าโดยเฉพาะเงินชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทเนี่ยรอแล้วรออีกไม่แน่ใจว่าจะต้องรอไปถึงสิ้นปีหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วด้วยนะจะต้องมีเงินทุนในส่วนของการจ้างรถเกี่ยวจ้างโน่นจ้างนี่มันไม่ใช่ว่ามีแค่เรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของปุ๋ยอย่างเดียวมันยังมีค่าใช้จ่ายเรื่องของแรงงานเรื่องการขนย้ายเรื่องการเก็บเกี่ยวอีกที่จะต้องตามมาก็เป็นหน้าที่ของ รัฐบาลครับที่ต้องหามาตรการช่วยแล้วก็พอออกมาตรการมาแล้วคุณก็จะต้องชัดเจนกับประชาชนไม่ฉะนั้นแล้วมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ที่ตามมาอยู่เรื่อยๆและก็อยู่ร่ำไป พบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยหากว่าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยิ่งจะต้องกดแชร์ออกไปเพื่อที่จะให้ A-News เนี่ยนะครับเป็นกระบอกเสียงแทนทุกท่านจะได้ไม่โดนหลอก กับการรับข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐและพบกันใหม่โอกาสหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อมบรรยากาศดีดนตรีเยี่ยมอาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิดรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิดสำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดหรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว